You watching Rap God on Street. และเป็นวัฒนธรรมของเรานะครับ เราต้องมา cypher กันครั้งสุดท้ายของ Rap God on Street จัดไป
เย่ตอนเนี้ยอยู่ที่ร้านโจร500 มีทั้งขายส่งและขายปลีก ถ้ามึงคอมไม่แข็งจะซื้อกิโลให้ซื้อขีดเว้ย เสื้อเขาใส่ดีไม่มีตะเข็บราคาโคตรถูก ถ้ามึงมาซื้อไม่เหลือตังค์เก็บ เอาต่อต่อยังโอ้
ไอ้โยไอ้โยวันนี้มาอยู่กับ Coolkidsth พวกกูแม่งโคตรจะเฟี้ยวมันก็รู้กู cool bitch ไอ้สัตว์ถ้ามึงอยากจะเฟี้ยวแบบเนี้ยมึงคงต้องใช้ปัญญาแต่ที่กู flow ได้ยังเพราะกูใช้กัญชา มึงก็รู้พวกกูมาพวกกูลอยกันทุกคนอ่ะไหนอะหยิบขึ้นมาจุดแล้วก็วนมาปัก
โยก็ไปต่อตอนนี้จะภาคใต้อะถึงมาถึงภาคกลางอะอยู่ที่ JJ Green อะส่งของเขียวมากูจัดให้เลยอะสัก2 ขีดไม่ต้องสนใจไม่ต้องมีโคดีนหรือโคเคนเจอกับกูอะอยู่ที่เนี่ยขอแค่กัญชาสัก2 ขีดแล้วก็เมาแล้วก็ลอยแล้วก็ลอยแล้วก็ลอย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 กูไม่สนใจว่ายังไงกูยังไม่ได้น้อยน้อยน้อย กูเล่นเสียงแล้วก็ flip คำกูไม่สนใจไอ้เหี้ยมึง flip flow ไอ้เหี้ยเนี่ยก็เพื่อนพี่น้องกูอะแล้วกูจะบอกว่าใครอยากจะดูกัญชาก็มาที่ห้องกูอะ
ตำรวจเลย
Killer Flow
ไม่ต้องกด
โยโย่ เนี่ยผมชื่อชัดอีกทีคือ Killer Flow เนี่ยเป็นคือปีของฮิปฮอปพวกผมก็เลยต้องออกมาโชว์ แล้วเนี่ยผมขับรถมาผมเจอรถไฟแล้วก็เจอราง มาสายเพราะอะไรเพราะผมมาไม่ถูกทาง
สงสัยหลง
หลง อะไรต่อดีวะเนี่ย เนี่ย
ต่อไป
ส่งต่อเลยแล้วกัน
โอเคมาต่อไม่ได้แรปหล่อถ้าอยากนั่งจ้องกูจะไปต่อ ไม่ได้คิดมาก ไม่ต้องคิดจ้อง แล้วก็นี่กูแรปเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ต้องมองกล้องก็ได้ จะเป็นยังไงก็เป็นไป กูฟรีไมค์แล้วก็ฟรีใจ ปล่อยหัวใจไปกับเสียงเพลง ปล่อยดนตรีให้บรรเลง กูจะ แรปสร้างแรงบันดาลใจ กูไม่ได้อยาก battle ใคร กูเจอกันนาช็อต เมื่อกี้เขาจัดหมัดน็อก แต่กูก็ไม่เป็นไร เพราะกูไม่ได้กิ๊กก๊อก กูทำดนตรีเพื่อเสียงเพลงแล้วปล่อยให้ดนตรีมันบรรเลง แม้บรรยากาศมันมองเบงและกูไม่กลัวเกรงเว้ย
ต่อ
โยกูอาทีวิกิไทม์ไอสัตว์ใครอยากเจอ <coughs> กูอะระวังเป็นหวัดจามไอสัตว์ตอนเนี้ยพวกกูอะเอ้า
ถือนิ่งๆอ่ะโอเค
โอเคเขาบอกให้กูถือนิ่งๆอ่ะโยโวโซ่เขามีทองบิงบิงอ่ะแหกปากแล้วตะโกนแม่งไปเลยไอสัตว์ฟรีสไตล์อยู่แบบเนี้ยไอ้เหี้ย ขจัด MC เป็นหมัดอ่ะ
อ่ะ MC ต่อ
โยโย่ พวกกูยืนกันอยู่ตรงเนี้ยเหมือนกลุ่มตาลิบันที่ชนกับตึก World Trade ไอสัตว์แต่สมองอย่างมึงกูบอกไว้เลยต้องกลับไป renovate ไอ้เหี้ย และที่เนี้ยพวกกูมาแรปกูไม่ได้มาเรียนกูเลยไม่ต้องใช้เกรดแต่ไอสัตว์อย่างมึงกูบอกไว้เลยว่าอย่างมึงมันคนละเกรดไอสัตว์ อ่ะ แล้วบอกไว้เลยพวกเนี้ยพวกกูจัดจริง แล้วบอกไว้เลยไอสัตว์กูไม่มีทองหรือมี bling อ่ะไอสัตว์แต่กูมีแต่ใจเนี่ยที่มันเป็นของจริงอ่ะไอสัตว์แล้วพวกกู all MC respect ของจริงไอ้เหี้ย
โย กูก็ไม่รู้จะแรปอะไรกันดี กูจัดแบบง่ายๆ ถ้ามึงข้องใจ 1 2 3 มึงลองนับ 4 5 6 เพื่อนกูเป็นกองทัพเว้ย
อ้าว
เมื่อกู spit คำอ่ะคอยมาคิดสักนิดตอนนี้กูน่ะมาแบบ best flip สาวๆ ถามกู she wanna roll ไอ้กัด กูก็จัดโชว์ไปจัดไปจัดไป I wanna get roll roll baby and we on my own baby บ้านเมืองวุ่นวายไม่ต้องไปสนใจแค่คิดมากไปคิดไปทำไมวะไอ้เหี้ยกู spit fire like กับไฟ ตอนเนี้ยชีวิตกูช่างแม่งใครจะเหี้ยก็ทิ้งไปเว้ย
ไปใครเอาเลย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 
เออจัดหน่อย
หน่อยนึง
สักหน่อยเว้ย
โยโย่กูก็เป็นแค่แรปสไตล์กูไม่ได้เป็นไทยหรือว่ามึงมีอะไรก็มาคุยกับกูไหมอ่ะบางทีกูไม่แรปแบบ flip แบบ flow แล้วหรือใครยังไงกูไม่อยากมี respect โชว์
ใครอีกไหมใครอีกไหมใครอีกไหม
ตัวเล็กอ่ะ
เอาว่าเอาว่าเอาว่าไม่เป็นเหรอ อ่ะโอเคมา
พิธีกร
พิธีกรด้วยเหรอ
พิธีกร
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย
ไอ้ดิดิ
โย โย
โยโย่
ไมค์กูได้ปะไมค์กูใช้ได้ปะ โยโย่ก็ผมมาเป็น MC บอกว่าเลยตอนเนี้ยกูไม่ได้wannabe แรปเปอร์อยู่ตรงนี้ก็บอกไว้เลยโดนสักทีใครมาใกล้ๆเดี๋ยวปัดโดนกูยำตีนเอาอีกที ชีวิตคนเราแม่งก็ขึ้นแล้วก็ลงสุดท้ายทำอะไรไม่ได้ก็คุณก็ต้องปลง ชีวิตก็คงไม่ได้ก็ต้องงงมึงบอกกูแรปไม่ได้ไอสัตว์มึงยืนงง ยันแค่แรปเปอร์แม่งเยอะแยะ ไอสัตว์มึงบอกเลยแค่อย่ามาแทะ กูบอกเลยว่ากูเลอะและเออตอนนี้กูแรปเรื่องเยอะแยะอ่ะกูไม่สนหรอกมีใครเจ๋ง กูไม่สนหรอกใครมีใครเซ็ง ไอสัตว์ไอ้บอกตอนนี้แม่งอากาศแม่งวังเวนวังเวงเออยังไปได้อยู่ แต่พูดตรงๆตอนนี้กูไม่สนว่าแรปเปอร์แม่งมีใครบ้างเพราะพวก rap god เนี่ยพวกกูอะคือคนสร้างไว้สัส โอเคเจอกันใหม่ครับ Rap God ต่อไป Royal Rumble
The police.
เดี๋ยวก็ติดกันหมดเนี่ยแหละ